สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ คลิปนี้นะครับรับซื้อจริงติดต่อได้นะครับ มีสมาชิกส่งรูปธนบัตรมาให้ผมดูนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปรับซื้อธนบัตรนะครับ แล้วก็มีสมาชิกนะครับให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ส่งธนบัตรแบบนี้มาให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็น ซื้อจริงติดต่อได้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อจริง ติดต่อไม่ได้นะครับ อันนั้นก็คือไม่ได้ซื้อขายกันนะครับ นี่ครับส่งมาแล้วนะครับ อันนี้คือ ธนบัตรที่ส่งมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เป็นธนบัตรที่เหมือนกับที่ตกลงคุยกันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มีส่งข้อความมานะครับ ส่งรูปมาให้ดูแล้วบอกว่าตัดเคลื่อนพิมพ์เคลื่อนแบบนี้พอจะมีราคาไหมนะครับ ก็ตึ๊ดๆเดี๋ยวมาดูของจริงกันเลยนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญนะครับ หรือว่าธนบัตรก็แล้วแต่นะครับ ตามตามที่ผมทำคลิปรับซื้อนะครับ สามารถส่งรูปมาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้นะครับ ใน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 ทุกคลิปนะครับ หลายๆท่านไม่ได้ดูคลิปนะครับ ก็ก็จะไม่รู้นะครับว่าติดต่อช่องทางไหนนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ มีช่องทางการติดต่อให้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ใส่ซองมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ปิดยังไงดี อ่ะ จากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า <laughs> แกะเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าธนบัตรอยู่ตรงส่วนไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลัวจะโดนธนบัตรนะครับ นี่นะครับ แบบนี้มีราคานะครับ มีราคานะครับ ซื้อสูงสุดหลายพันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบสวยๆนะครับ สูงสุดถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ใส่มาแล้ว นี่ ธนบัตรแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดูให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบแบบเนี้ยรับซื้อนะครับ ขายได้นะครับ เดี๋ยวเทียบกับธนบัตรแบบปกติทั่วไปก่อนนะครับ เพราะว่า ธนบัตรแบบเนี้ย เราต้องเทียบเทียบดูนะครับ ว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับ นี่เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับ แบบปกติกับแบบที่รับซื้อนะครับ เท่ากันนะครับ เดี๋ยวอันนี้อันนี้ให้ดูก่อนนะครับ การตรวจสอบนะครับ เผื่อว่ามีใครมานำเสนอขายนะครับ เพื่อนๆก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าธนบัตรที่เขาบอกว่าตัดเคลื่อนอ่ะ มันเล็กกว่านะครับ อันนั้นอันนั้นอย่าเพิ่งซื้อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบหน้าหลังให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดเท่ากันนะครับไม่ได้แบบตัดหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ รุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าผลิตไม่พร้อมกันนะครับคนละลายเซ็นนะครับแต่ก็คือไม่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 ได้ซีเรียสเรื่องลายเซ็นนะครับแค่ดูความผิดพลาดนะครับอันนี้คือพิมพ์เคลื่อนนะครับ อ่าดูตรงนี้ดีกว่าดูตรงไหนดูชัดนะครับ นี่นะครับ ใบนี้คือใบปกตินะครับใบนี้คือใบที่พิมพ์เคลื่อนนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ เนี่ย ห้าสิบจะเคลื่อนมาด้านบนนะครับ ห้าสิบจะเคลื่อนมาด้านบนนะครับอันนี้จะจะอยู่ที่ อยู่ที่ตรงนี้ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ มองออกไหม นะครับขออนุญาตพับใบนี้แล้วกันนะครับ อ่า อันนี้คือผมพับใบล่างให้ดูนะครับ เพื่อให้ดูง่ายนะครับเห็นไหมครับเคลื่อนไปประมาณ เท่าไหร่เดียนะครับ เคลื่อนก็นี่นะครับเห็นไหมครับใบปกติอยู่ตรงนี้นะครับ ใบที่ผมผมรับซื้อเนี่ยเคลื่อนมาด้านบนเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับดูจาก ดูจากระดับเดียวกันตรงนี้นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วดูด้านบนนะครับ อ่าเดี๋ยวพับตรงนี้พับได้นะครับ เห็นไหมครับไม่เท่ากันนะครับ ตัวธนบัตรอะเท่ากันนะครับแต่ว่าการพิมพ์นะครับ พิมพ์เคลื่อนนะครับเพื่อนๆ ใบปกตินะครับเห็นไหมครับตัวเลขจะอยู่ระดับนี้นะครับแต่ว่าใบที่ส่งมาขายนะครับ เอฟ ซี สมาชิกจากจังหวัดสมุทรปราการส่งมาขายนะครับเห็นไหมครับเคลื่อนมาด้านบนเลยนะครับ ถ้าเคลื่อนสวยๆเคลื่อนเยอะๆนะครับตัดเคลื่อนด้วยนะครับผมซื้อสูงสุด ห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าใบเนี้ยตกลงราคากันหลักร้อยนะครับใบนี้ผมซื้อมาสี่ร้อยนะครับตามที่ตามที่คุยกันนะครับอันนี้ก็คือแจ้งแจ้งราคาไว้เลยนะครับเนี่ย ก็คือโอเคนะครับผมไม่ได้บังคับซื้อนะครับผมเสนอราคาพี่เข้าไปบอกว่าสภาพนี้นะครับผ่านการใช้แล้วก็ลักษณะแบบเนี้ย ผมรับซื้อนะครับถ้าเกิดว่าสวยๆสภาพไม่ผ่านการใช้สวยๆเคลื่อนเยอะๆชัดเจนนะครับ เคลื่อนแต่ละจุดอะมันจะมองแบบความคมชัดไม่เหมือนกันนะครับเหมือนบางบางบางรุ่นบางใบเคลื่อนแบบ เคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาเคลื่อนบนเคลื่อนล่างนะครับถ้าเกิดว่ารุ่นที่มองแล้วเคลื่อนแบบสะดุดตาอันนั้นอาจจะได้ราคานะครับอันนี้ก็คือก็พอรู้นะครับถ้าเกิดว่าไม่สังเกตจะไม่รู้แต่ว่าดูคลิปนี้แล้วต้องรู้แล้วนะครับใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วต้องรู้นะครับต้องสังเกตนะครับธนบัตรถ้ามันแบบผิดปกตินะครับอันนี้ก็คือคุณพี่ท่านเนี้ยสังเกตนะครับก็โอเคนะครับ รับซื้อจริงนะครับมีการส่งรูปมามาให้ผมดูนะครับแล้วก็ผมก็ทยอยตอบไลน์เรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบ ส่งมาชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตอบเลยก็ก็ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมก็ ผมทำช่องคนเดียวนะครับไม่มีทีมงานผมต้องแบ่งเวลาไปขายด้วยนะครับเพราะว่าซื้อมาแล้วก็ต้องขายถ้าซื้อมาแล้ว เก็บเก็บเก็บอย่างเดียวก็คือมันจะ มันจะซื้อต่อไม่ได้นะครับผมเป็นช่องสไตล์พ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับหลายๆท่านก็ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ซื้อจริง ติดต่อได้อันนี้คือส่งมาขายจริงๆนะครับอ่าใบนี้นะครับใบนี้คือใบที่พี่เขาส่งมาขายใบนี้คือผมผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับการตรวจสอบนะครับเพื่อนๆดูธนบัตรปกติทั่วไปอ่ะนะครับต้องต้องเท่ากันนะครับไม่ใช่ว่าเล็กกว่านะครับถ้าเล็กกว่ามัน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 ผิดปกตินะครับเห็นไหมครับอันนี้ อันนี้เทียบให้ดูทั้งด้านหน้านะครับด้านหน้าของใบปกตินะครับแล้วก็ด้านหน้าของใบที่ผิดปกติเห็นไหมครับเท่ากันนะครับ เท่ากันนะครับอันนี้โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของแท้แน่นอนนะครับ อ่าผมไม่ได้ดูด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังก็เคลื่อนเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับอ่าให้ให้ดูแล้วให้เข้าใจเลยนะครับ ดูคลิปให้จบแล้วจะเข้าใจนะครับ อ่าเนี่ยผมพับให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เคลื่อนชัดเจนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอันนี้คือใบปกตินะครับใบเนี้ยปกติใบเนี้ยคือใบที่ผมรับซื้อที่ส่งมาขายนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับเคลื่อนหน้าเคลื่อนหลังเลยนะครับ พิมพ์พิมพ์เคลื่อนนะครับ นี่นะครับ หรือจะเป็นตัดเคลื่อนก็ได้นะครับ อืมอาจจะเป็นตัดเคลื่อนก็ได้นะครับก็ก็แล้วแต่นะครับ พิมพ์เคลื่อนหรือตัดเคลื่อนนะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีราคานะครับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันสวยๆไม่ผ่านใช้ซื้อสูงสุดใบละ ห้าพัน บาทนะครับอันนี้หลักร้อยนะครับใบเนี้ยเนี่ยห้าสิบบาทเปลี่ยนเป็นเงินสี่ร้อยบาทนะครับไม่ต้องรอหลักหมื่นหลักแสนนะครับหาในชีวิตประจำวันนี่แหละครับหาใน ธนบัตรที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับลองสังเกตดูให้ดีไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือธนบัตรนะครับผมจะเน้นรับซื้อเหรียญแบบเนี้ยนะครับเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยแบบเนี้ยเพราะว่า หลายๆท่านมีโอกาสที่จะพบเจอถ้าพบเจอกันบ่อยผมก็จะซื้อได้บ่อยนะครับผมจะเน้นรับซื้อพวกหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแบบเนี้ยนะครับหลักแสนผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เป็นอะไรที่แบบพบเจอค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าบางเหรียญบางทีก็ ยังไม่เห็นของจริงเลยนะครับก็หลายๆช่องก็ชอบทำคลิปรับซื้อกันนะครับอันนั้นก็คืออาจจะมีจริงก็ได้อาจจะเจอสักวันนะครับเพื่อนๆอาจจะได้ขายสักวันหนึ่งก็ได้นะครับก็ลองลองค้นหาดูแล้วกันนะครับของที่มันหลักแสนอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าคอนเซปต์ของผมนะครับนี่ ซื้อจริงติดต่อได้นะครับหลักสิบหลักร้อยหลักพันส่งมาได้เลยนะครับส่งมาได้เลยนะครับทยอยตอบกลับอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับก็ของจริงนะครับช่องผมของจริงนะครับ นี่นะครับ ซื้อจริงนะครับ อันนี้ก็เก็บนะครับมีอีกใบหนึ่งอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกใบหนึ่งนะครับใบนี้พิมพ์เคลื่อนเหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้ได้มาจาก สมาชิกบึงกาฬนะครับ นี่นะครับของของของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเห็นไหมครับใบนี้ ขนาดก็เท่ากันนะครับไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่าตัดหรือว่าดัดแปลงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับสองใบที่พบเจอก็เป็นของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับมันบอกอะไรเราได้บ้างนะครับบอกอะไรเราได้บ้างบอกได้ว่ารุ่นใหม่ๆธนบัตรที่ผลิตออกมาในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็มีโอกาสหาเจอนะครับเนี่ย นี่นะครับอันนี้อ่าไม่ใช่รุ่นล่าสุดนะครับแบงค์ยี่สิบรุ่นล่าสุดเป็นโพลิเมอร์แต่โพลิเมอร์ก็มีนะครับที่ว่าพิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนนะครับนะครับ รุ่นใหม่อ่ะมีลูกเล่นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขไม่ตรงกันนะครับไม่มีแถบฟลอยด์หรือว่า เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอีกคลิปหนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมข้อมูลไว้นะครับก็คลิปนี้ดูแบบนี้ก่อนละกันนะครับส่งมาขายนะครับเดี๋ยวก็ได้เงินแล้วเนี่ยไม่เกินไม่เกินยี่สิบนาทีเดี๋ยวผมโอนเงินให้เลยนะครับนี่นะครับก็มีการคุยกันซื้อจริงติดต่อได้จริงนะครับมีการสอบถามส่งรูปมาเห็นไหมครับนี่นะครับ รูปในไลน์กับ กับที่ส่งมานะครับโอเคตรงปกตรงตามที่ตกลงนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญหรือธนบัตรที่ท่านมี ตรงตามคลิปที่ผมรับซื้อนะครับผมรับซื้อแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ดูคลิปหรือท่านไปดูคลิปช่องอื่นแล้วไม่เข้าใจส่งแบบไม่ใช่แบบที่ผมรับซื้อมาขายนะครับอันนั้นคือผมก็ตอบกลับนะครับแต่ผมจะตอบกลับไปว่าไม่ใช่แบบที่รับซื้อผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับง่ายๆนะครับของที่ขายได้นะครับจะหายากสักเล็กน้อยนะครับหรือว่าบางชิ้นก็หายากมากแต่ก็คือรับซื้อจริงติดต่อได้นะครับนี่นะครับของผมตัดหรือพิมพ์เคลื่อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็แจ้งไปว่าให้ให้หาแบบปกติมาเปรียบเทียบนะครับ อ่าไม่ใช่ว่าส่งมาเลยนะครับเราก็ต้องต้องมีการตรวจสอบเบื้องต้นกันก่อนต้องมีการคุยกันก่อนนะครับก็ พี่เขาก็มีรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับทำไมต้องเปรียบเทียบให้ดูก่อนเพราะว่าอะไรถ้าเป็นแบบไม่ใช่เป็นธนบัตรดัดแปลงนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายในการจัดส่งนะครับบางคนก็แบบว่าคิดง่ายๆนะครับบอกว่าเอาที่อยู่จัดส่งมาเลย และถ้าผมทำอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆจะส่งเหรียญอะไรมาก็ได้ซึ่งมันจะเสียเวลาและมันจะไปกันใหญ่ผมจะไม่ต้องทำอะไรเลยผมจะต้องมัวแต่แพ็คเหรียญที่ไม่ได้รับซื้อส่งกลับไปให้เพื่อนๆนะครับอันนี้ก็คือแบบ ส่งรูปมาก่อนดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าจะขอที่อยู่แล้วก็ส่งเหรียญมาเลยอันนั้นไม่ใช่นะครับก็ทำความเข้าใจกันสักเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่ามีของจริงมีของแท้แบบที่ผมรับซื้อยังไงผมก็ซื้อนะครับอยู่ที่ว่าท่านพอใจราคาหรือเปล่าแค่นั้นนะครับขายได้แน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ธนบัตรแบบนี้นะครับรุ่นใหม่ซื้อสูงสุดใบละ ห้าพัน บาทซื้อจริงนะครับสวยๆไม่ผ่านใช้หรือว่าเคลื่อนสวยๆ ตัดสวยๆตัดแบบ ไม่ใช่ตัดสวยๆตัดแบบไม่สวยอ่ะตัดแบบผิดปกตินะครับซื้อสูงสุดถึง ห้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับก็พอที่จะ รู้นะครับว่าช่องผมซื้อจริงติดต่อได้นะครับทักครับทักครับทักมาได้เลยนะครับจะทยอยตอบกลับนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ